Hello 同学们好สวัสดีค่ะเด็กๆ今天我们再见面วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเหล่าซือจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับหัวข้ออะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า日期日期日期นะคะ แปลว่า วันเดือนปีในภาษาจีนนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องวันเดือนปีหรือ日期นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนเกี่ยวกับเฉิงซื่อหรือคำศัพท์ใหม่ที่เราจะเรียนในหัวข้อนี้กันก่อนนะคะเฉิงซื่อนะคะคำศัพท์ใหม่第一是天天天มีความหมายว่าวันนั่นเองนะคะ เด็กๆวันก็เหลาซื่อตูเทียน好棒เก่งมากค่ะ第二是日日跟老师读日日แปลว่าวันเหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับคำว่าเทียนเลยคำถัดไปค่ะ第三是号号号แปลว่าวันที่หรือเลขที่นั่นเองนะคะนี่เอ่อคนจีนนิยมใช้ถามนะคะ今天几月几号วันนี้วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนั่นเองนะคะคำถัดไปนะคะ第四是年年跟老师读年เด็กๆอ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ好棒เก่งมากค่ะคำถัดไปนะคะคำนี้ออกเสียงว่า月月อ่า月แปลว่าเดือนในภาษาจีนนั่นเองนะคะคำถัดไปค่ะคำสุดท้ายแล้วนะคะ星期跟老师读星期星期แปลว่าสัปดาห์ในภาษาจีนนั่นเองนะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปเรียนหัวข้อถัดไปนะคะ วันนี้นะคะเหล่าซือเตรียมมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันสองหัวข้อนะคะ ก็คือหัวข้อของเย่และซิงชีนะคะ หัวข้อแรกที่เราจะเรียนในวันนี้คือหัวข้อซิงชีนะคะซิงชีซิงชีก็คือเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสัปดาห์นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ星期นะคะคำแรกนะคะ星期一星期一跟老师读星期一星期一是什么意思แปลว่าอะไรคะเด็กๆตัวคำนี้นะคะ แปลว่าวันจันทร์นั่นเองนะคะ星期一อ่านตามเราซื้ออีกรอบนึงค่ะช่วย一遍星期一เก่งมากค่ะ好棒อ่าคำถัดไปค่ะ วันถัดไปนะคะ星期二星期二跟老师读星期二星期二นะคะ แปลว่าวันอังคารนั่นเองค่ะคำถัดไปนะคะ下一个是星期三星期三星期三คือวันพุธค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะคำถัดไปนะคะอยู่ในหัวข้อซิงชีเหมือนเดิมนะคะคำนี้อ่านว่าซิงชีซื่อซิงชีซื่อแปลว่าวันพฤหัสบดีค่ะ อ่าตามด้วยซิงชีอูซิงชีอูแปลว่าวันศุกร์นั่นเองค่ะเด็กๆอ่านตามเหล่าซือด้วยนะคะ คำถัดไปค่ะซิงชีลิ่ว ซิงชีลิ่วซิงชีลิ่วนะคะวันเสาร์นั่นเองค่ะและวันสุดท้ายนะคะซิงชีเทียน ซิงชีเทียนหรือซิงชีรื่อได้ทั้งคู่เลยนะคะเด็กๆจะพูดคำว่าซิงชีเทียนหรือซิงชีรื่อก็เหมือนกันเลยค่ะเหินเอียงนะคะเหมือนกันเลยเนาะมีความหมายเดียวกันนะคะ อ่าซิงชีเทียนหรือซิงชีลื่อแปลว่าวันอาทิตย์นั่นเองนะคะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนวันแรกพร้อมกันนะคะเด็กๆวันแรกเนาะวันแรกซิงชีอี เก่งมากค่ะวันจันทร์นั่นเองนะคะวันที่สองค่ะ ซิงชีอ้อเก่งมากค่ะวันอังคาร วันที่สามค่ะซิงชีซานวันพุธเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะวันพฤหัสบดีค่ะซิงชีซื่อเก่งมากค่ะวันพฤหัสนะคะ วันศุกร์ซิงชีอูซิงชีอูวันศุกร์ค่ะ วันเสาร์ซิงชีลิ่วซิงชีลิ่วและวันสุดท้ายนะคะซิงชีเทียนหรือซิงชีรื่อค่ะ ค่ะหัวข้อที่สองที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะมีชื่อว่าเย่นะคะเย่ก็คือเดือนในภาษาจีนนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้เดือนแรกในภาษาจีนกันเลยนะคะเด็กๆอ่าเย่ก็เหล่าซื่อตูเย่แปลว่าเดือนนั่นเองค่ะอ่านออกเสียงพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะเย่ เหาปังเก่งมากค่ะเย่แปลว่าเดือนนั่นเองนะคะ อ่ะ เดือนแรกในภาษาจีนนะคะออกเสียงว่าอีเย่ อีเย่ก็คือเดือนมกราคมนั่นเองค่ะ ก็เหล่าซื่อตูอีเย่เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ เก่งมากค่ะเดือนที่สองค่ะเออเย่ เออเย่ ก็เหล่าซื่อตูเออเย่ แปลว่าเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ เดือนที่สามนะคะซานเย่ซานเย่ก็เหล่าซื่อตูซานเย่ ซานเย่นะคะแปลว่ามีนาคมนั่นเองค่ะเดือนมีนาคมนะคะ เดือนที่สี่นะคะซื่อเย่ซื่อเย่ก็เหล่าซื่อตูซื่อเย่แปลว่าเดือนเมษายนค่ะ เดือนที่ห้านะคะอูเย่อูเย่แปลว่าเดือนพฤษภาคมค่ะก็เหล่าซื่อตูอ่านตามเหล่าซื่ออีกหนึ่งรอบค่ะ 五月好棒เก่งมากค่ะ เดือนถัดไปนะคะ เดือนที่หกนะคะ六月六月ก็เหล่าซื่อตู六月เก่งมากค่ะ แปลว่าเดือนมิถุนายนนั่นเองนะคะอ่าเดือนที่เจ็ดค่ะ ออกเสียงว่าชีเย่ชีเย่แปลว่าเดือนกรกฎาคมค่ะ เดือนถัดไปนะคะ เดือนที่แปดนะคะปาเย่ปาเย่แปลว่าเดือนสิงหาคมค่ะ เด็กๆอ่านออกเสียงอีกหนึ่งรอบค่ะ好棒เก่งมากค่ะ คำถัดไปนะคะจิ๋วเย่จิ๋วเย่แปลว่าเดือนกันยายนนั่นเองค่ะ เดือนที่สิบนะคะ十月十月ก็เหล่าซื่อตู十月แปลว่าเดือนตุลาคมนั่นเองนะคะอ่ะถัดไปนะคะ เดือนที่สิบเอ็ดของเรานะคะ十一月十一月ก็เหล่าซื่อตู十一月แปลว่าเดือนพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ และแล้วก็มาถึงเดือนสุดท้ายของเรานะคะ เดือนสุดท้ายของเราออกเสียงว่า十二月十二月ก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะก็เหล่าซื่อตู十二月อ่าเด็กๆอาจจะสังเกตนะคะว่าเดือนของเรานะคะนำหน้าด้วยตัวเลขในภาษาจีนนั่นเองค่ะอีเย่อ่าเดือนที่หนึ่งก็คือตรงกับเดือนในภาษาไทยเราก็คือมกราคมหรือ January ในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ไปจนถึง十二月ก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองนะคะ เด็กๆจะนำหน้าด้วยตัวเลขนะคะ ในภาษาจีนเนาะ เช่นเดียวกันกับซิงชีนะคะซิงชีตามหลังด้วยตัวเลขนั่นเองนะคะซิงชีอีก็คือวันแรกของสัปดาห์ซิงชีอีก็คือวันจันทร์นั่นเองนะคะ เด็กๆอ่าสำหรับวันนี้นะคะ เราเรียนไปด้วยกันสองหัวข้อเรื่อง เด็กๆตอบเราซื้อได้ไหมเอ่ย เราเรียนเรื่องอะไรไปบ้าง เก่งมากค่ะ เรื่องแรกที่เราเรียนเลยก็คือเรื่องซิงชีซิงชีนั่นเองนะคะซิงชีเนาะ เรื่องที่สอง第二是月นะคะ月เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องเดือนในภาษาจีนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนอ่านบ่อยๆนะคะ เด็กๆอ่านคำศัพท์เกี่ยวกับสัปดาห์และเดือนในภาษาจีนบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์สัปดาห์หน้านะคะ เราซือจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนวันที่ในภาษาจีนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาทบทวนเดือนและสัปดาห์ในภาษาจีนอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราซือขอลาไปก่อนนะคะ再见你们แล้วพบกันใหม่ค่ะ再见บ๊ายบาย。